สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ เพราะว่างานยุ่งมากเลยก็เลย ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปเนาะ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูในร้านของเรานะคะ มีจักร เย็บหนึ่งจักรโพ้งหนึ่งจะลุกหน่อยนะคะ เพราะว่า ทำเริ่มทำงานกันตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้ว อันนี้ก็จะเป็น พี่สาวนะคะ มาช่วยทำงานนะคะ อันนี้คือ งานที่เราจะต้องทำให้เสร็จในวันนี้ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อันนี้คือ ชั้นของงานที่ รอทำนะคะ จะวุ่นวายหน่อยเพราะว่าเพิ่งรื้อของออกมาเนาะ เพิ่งรื้อของออกมาทำเลือกงาน อันนี้คือชั้นที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะ รอลูกค้ามารับเนาะ ไม่ใช่ว่างานที่เราทำลูกค้าจะมารับทุกถุงนะคะ บางถุงก็อยู่เป็นปี บางถุงก็ มาวันนี้ได้พรุ่งนี้ก็มารับเลยนะคะ แต่บางคนเขาก็ไม่มาเนาะ อย่างเงี้ย ถุงมิด ถ้าถุงงานอย่างเงี้ยเราก็ตีไป ถ้างานก้งงานแก้ก็หลักหลักห้าร้อยขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นชั้นใส่ได้นะคะ อย่างนี้ แต่ก็ไม่ค่อยเอาได้มาใส่เท่าไหร่ เพราะว่าเอาไปเย็บแล้วก็ไม่เอามา อันนี้ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นรายได้เสริมนะคะ รายได้เสริมที่เอาไว้ขาย เผื่อลูกค้ามาเย็บพงเย็บผ้าอะไรเงี้ย เราก็ มีเสื้อผ้ามือสองขายให้ลูกค้าด้วย เผื่อเขาไปเอางองานเนาะ เราสามารถที่จะแก้ให้ลูกค้าได้เลยนะคะ อันนี้ อันนี้เป็นชุดปกติขาวค่ะ ที่ร้านรับแก้เป็นชุดปกติขาวด้วยนะคะ ลูกค้าก็เอามาแก้เหมือนกันชุดปกติขาวเนาะ อ๋อ อันนี้ค่ะ อันนี้คืองานทำแล้วเหมือนกัน ทำเสร็จรอรับวันนี้นะคะ งานพวกนี้รอรับวันนี้ ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ